วันนี้พันธนาการสองเรา บทที่สี่ บันทึกของมาลิน ร่วมสองสัปดาห์แล้วที่สามคนพ่อแม่ลูกใช้คำว่าครอบครัวด้วยกันในบ้านหลังใหญ่ มาลินมีหน้าที่ดูแลทุกอย่างในบ้าน รวมถึงรับส่งลูกสาวไปกลับโรงเรียนด้วย ส่วนกวีทำงานหนักกว่าเดิมหลายสิบเท่า เขาถึงบ้านดึกดื่นทุกวัน จนบางครั้งมาลินกับน้ำหวายังต้องไปกินข้าวเย็นกับเขาที่บริษัท คุณพ่อคะ หนูไปนอนบ้านย่านิดนะคะ เสียงเจ้เจ้าพูดบอกคุณพ่อผ่านโทรศัพท์ กวีเหลือบมองนาฬิกาบอกเวลาหกโมงเย็น แล้วว้าไปยังไงลูก แม่ไปส่งหรือใครมารับ เดี๋ยวแม่ลินไปส่งค่ะคุณพ่อ คุณพ่อรีบกลับมาอยู่กับแม่ลินนะคะ แม่ลินอาจจะกลัวได้ ถ้าอยู่คนเดียวค่ะ ยายตัวน้อยพูดเองเออเองเสร็จสรรพ ด้วยห่วงแม่ลินกลัวว่าจะเหงา เรียกรอยยิ้มจากแม่ที่นั่งอยู่ไกลๆ และสร้างเสียงหัวเราะให้พ่อที่อยู่ในสาย หลังจากพูดคุยกับพ่อจนพอใจ ยายหนูก็ยื่นโทรศัพท์ส่งให้แม่เพราะพ่อสั่ง คะ ส่งลูกเสร็จแล้วมาอยู่กับพี่ไหม วันนี้น่าจะกลับดึก มาลินกรอกตาไปมา คล้ายกับว่ากำลังครุ่นคิดบางอย่างในหัว เหลืองานบ้านอีกเยอะเลยค่ะ คงไม่น่าได้ไป อืม งั้นส่งลูกเสร็จแล้วโทรบอกพี่หน่อยนะ ได้ค่ะ พี่อย่าลืมกินกล้วยบดชีนะคะ มาลินย้ำถึงของหวานที่เธอจัดใส่กล่องไปให้เขาเมื่อเช้ากะว่าจะให้กินในมื้อกลางวัน หากกวียุ่งจนไม่มีเวลาแตะอาหารชนิดไหน สุดท้ายกล้วยบดชีของโปรดก็ยังคงอยู่ในตู้เย็น อืม เดี๋ยวพี่ให้แม่บ้านอุ่นให้ งั้นลินไปส่งลูกบ้านป้าก่อนนะคะ ว่าจะอยู่กินมื้อเย็นที่นั่น โอเค ฝากบอกป้าด้วยว่าวันอาทิตย์พี่จะเข้าไป หลังพูดคุยกันจนเรียบร้อย ทั้งคู่ก็วางสายลง ต่างหันกลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของตนต่อ มาลินมาส่งบุตรสาวที่บ้านป้านิด อยู่ทานมื้อเย็นและพูดคุยกับท่าน เหมือนที่ทำเป็นประจำ แล้วร้านล่ะลินไปถึงไหนแล้ว ป้านิดถามถึงร้านขนมหวานของมานีที่ตั้งใจจะเปิด กำลังออกแบบร้านค่ะป้า ลินอยากให้ร้านไม่โบราณเกินไป อยากให้ร่วมสมัยสักหน่อย แล้วให้ใครออกแบบล่ะ ท่านถามพลางลูบหัวเจ้าตำลึงแมวแก่ ในขณะที่หนูน้ำหวาก็ลูบหัวพี่ตำลึงด้วยเช่นกัน เป็นเพื่อนพี่เจียแนะนำให้อีกทีค่ะป้า อืม ถ้าระดับเจ้าเจียแนะนำคงต้องดีแน่ๆ ไว้เริ่มทำลินจะมารับป้าไปดูนะคะ ดีดี เอาจะสามทุ่มแล้ว ลินกลับไปเถอะ เดี๋ยวป้าจะพาน้ำว้าขึ้นห้องแล้ว ได้ยินดังนั้นยายหนูก็เดินเข้ามาหอมกอดแม่ลินฟอดใหญ่ หญิงสาวจับไหล่เล็กของลูกไว้มั่น ก่อนพูดสอนเหมือนทุกครั้ง ห้ามดื้อย่านิดนะคะ ถ้าปวดชิงช่องก็รีบลุกเข้าห้องน้ำ ห้ามอั้นเด็ดขาด ค่ะแม่ เด็กหญิงรับคำเสียงแจ๋ว หากคำสั่งยังไม่หมด ตื่นนอนมาหัดพับผ้าห่มนะคะคุณย่าอายุมากแล้วน้ำว้าต้องช่วยอีกแรงรู้ไหมลูก นิดมองสองแม่ลูกพูดคุยกันและอดปลื้มใจไม่ได้ โชคดีแค่ไหนที่อีกฝ่ายยอมกลับเข้ามาในชีวิตหลานชายท่านอีกครั้ง นับว่าเป็นบุญของกวีที่ได้เมียที่แสนดีอย่างมาลิน หญิงสาวกลับถึงบ้านในเวลาสามทุ่มยี่สิบห้านาทีเข้าบ้านได้ก็จับไม้กวาดด้วยความเคยชินไล่กวาดบ้านทั้งหลังยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก่อนหันมาหยิบกองผ้าหอมๆที่คาอยู่ในไม้แขวนทิ้งตัวนั่งลงแล้วพับทีละชิ้นด้วยความชำนิชำนาญโดยแยกผ้าที่จะรีดไว้อีกตะกร้า ด้านกวีเสร็จงานในเวลาสี่ทุ่มครึ่งเมื่อปิดคอมพิวเตอร์เรียบร้อยจึงหันมาเลื่อนถ้วยขนมหวานที่อุ่นร้อนทิ้งไว้จนเย็นอีกรอบมาไว้ตรงหน้า ลงมือกินกล้วยบวชชีฝีมือภรรยาอย่างอร็ดอร่อยแล้วเสร็จจึงคว้าเสื้อนอกพร้อมกระเป๋าทำงานออกจากบริษัท กวีขึ้นมานั่งบนรถก่อนหยิบโทรศัพท์ต่อสายหามาลิน หากเธอไม่รับเขาจึงเปิดแอปพลิเคชันไลน์ติดต่ออีกทางแต่เธอก็ยังไม่รับอยู่ดี สงสัยอาบน้ำเพราะเวลานี้ไม่ใช่เวลานอนของเธอเขาจึงเดาว่าหญิงสาวกำลังอาบน้ำชำระร่างกายสุดท้ายกวีจึงยุติการติดต่อหามาลิน ยกสองมือจับพวงมาลัยรถเตรียมจะเข้าเกียร์ขับออกจากที่ทำงาน ทว่าจู่ๆเขากลับนึกบางอย่างขึ้นมาได้ กวีเปิดลิ้นชักเก็บของฝั่งคนนั่ง หยิบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งติดมือมาก่อนเปิดไฟในรถเพื่อให้ความสว่าง หากยังไม่ทันเริ่มอ่านโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเสียก่อน ซึ่งผู้ที่โทรเข้ามาก็คือมาลิน ฮัลโหล โทษทีค่ะลินไปอาบน้ำมา มาลินตอบปลายสายขณะเดินเช็ดผมไปรอบๆห้องก่อนทิ้งตัวนั่งลงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเตรียมทาครีมบำรุง พี่เพิ่งเสร็จงานเองว่าจะแวะซื้อน้ำเต้าหู้ลินจะกินไหม ไม่ไหวค่ะลินตาจะปิดแล้วอีกนานไหมคะลินจะได้รอเปิดประตูให้พี่ ไม่ต้องรอหรอกลินนอนไปได้เลยวันนี้พี่เอารีโมทมา มาลินพยักหน้าซึมๆด้วยใจหนึ่งก็อยากรอให้กวีมาถึงเสียก่อนเธอจะพะวงถ้าต้องนอนหลับทั้งๆที่เขายังกลับไม่ถึงบ้าน ถ้าอย่างนั้นลินจะรอเท่าที่รอไหวค่ะ พี่ขับรถดีๆนะคะถ้าง่วงก็จอดสักแป๊บก็ได้ มาลินพูดเตือนกวีด้วยประโยคเดิมๆก่อนวางสายไป คราวนี้ชายหนุ่มก้มหน้ามองสมุดบันทึกในมืออีกครั้ง ก่อนถอนหายใจเสียงดังแล้วเริ่มเปิดไปที่หน้าแรก ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้วันไม่รู้คืน รู้แต่ว่ายังคงร้องไห้ทุกวันขณะที่จับปากกาน้ำตาก็ยังคงไหลไม่หยุดแต่ไม่กล้าให้ใครรู้ไม่อยากทำให้คนอื่นไม่สบายใจ กวีเจ็บปลาบยามได้อ่านใจความในบันทึกหน้าแรกซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเธอเขียนมันในช่วงเวลาไหนเพราะอีกฝ่ายไม่ลงรายละเอียดใดๆนอกจากความรู้สึกของตัวเอง นอนไม่หลับเพราะขนาดท้องที่ขยายขึ้นเรื่อยๆ ชอบสะดุ้งตื่นกลางดึกจนลูกที่อยู่ในท้องดิ้นแรงมาก แรงจนตัวเราเองเจ็บหนังท้องไปหมด แม่ขอโทษนะคะ แม่ไม่ได้ตั้งใจให้หนูตกใจแม่สัญญาว่าจะนอนหลับให้สนิทกว่านี้ กวีค่อนข้างตกใจที่มาลินมีอาการสะดุ้งมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว หัวคิ้วเข้มขมวดจัดก่อนเปิดอ่านบันทึกในหน้าถัดไป ใจความส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกเกือบจะทั้งหมด มาลินเลือกที่จะระบายความเครียดความเหน็ดเหนื่อยลงสมุดบันทึกด้วยไม่อยากบอกเล่าให้คนรอบข้างฟังเพราะกลัวคนอื่นๆจะไม่สบายใจไปด้วย สงสารเหลือเกิน กวีน้ำตาคลอยามรับรู้ถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากของมาลิน เธอต้องผ่านอะไรมาบ้างต้องอดทนแค่ไหนกับโลกอันโหดร้ายที่เขาเป็นคนสร้างไว้ให้ เป็นอีกครั้งที่อาการสะดุ้งกลับมาขณะที่นอนกอดลูกอยู่ๆก็ผวาตื่น ทำให้น้ำว้าสะดุ้งตามจะร้องไห้จ้า แล้วอย่างนี้จะกอดลูกได้ยังไงให้ลูกรู้สึกปลอดภัย ในเมื่อตัวแม่เองยังรู้สึกหวาดระแวงจากก้นบึ้งของหัวใจตลอดเวลา กวีหน้าขรึมยามไล่อ่านอาการของมาลิน เธอเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้ายังไงอย่างนั้น ซึ่งมาลินไม่เคยไปหาหมอเลยสักครั้ง ฝ่ามือใหญ่สั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้สุดท้ายเขาจึงปิดสมุดบันทึกแล้วเก็บมันไว้ในลิ้นชักเหมือนเดิม กวีถึงบ้านเกือบเที่ยงคืนซึ่งเขาใช้เวลากลับบ้านนานที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้น เพราะไม่สามารถขับรถเร็วได้จึงพยายามตั้งสติขับให้ช้าที่สุด ตลอดทางกวีครุ่นคิดถึงอาการของมาลินที่เขาเห็นด้วยตาเปล่าเธอมักกอดให้ความอบอุ่นจนลูกสาวหลับสนิท ก่อนกระเถิบตัวออกมาแล้ววางมือบนตัวของแกไว้ครู่หนึ่งก็แค่ครู่หนึ่งเท่านั้นเพราะเมื่อตั้งท่าจะหลับมาลินก็รีบชักมือกลับทันที เธอไม่เคยนอนกอดลูกเลยสักคืนเดียว กวีหัวใจแตกเป็นเสี่ยงๆขณะก้าวขาเข้ามาในบ้าน แทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามายืนในห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ มารู้อีกทีก็ยืนมองร่างบางที่นอนหลับไหลอยู่บนเตียงเสียแล้ว แม้ในห้องจะมืดสนิทหากเขาเห็นมาลินผู้น่าสงสารได้ชัดเจน ร่างหนาค่อยๆทิ้งตัวนั่งลงช้าๆพานให้น้ำตาที่พยายามกักกลั้นเอาไว้ค่อยๆไหลพรากลงมา ถ้าย้อนเวลาไปได้เขาจะไม่มีทางให้มันเกิดขึ้นเขาจะถนอมน้องเหมือนวันแรกที่เราพบกันเขาจะตั้งมั่นและรักน้องเหมือนที่เคยให้คำสัตย์สัญญาเอาไว้ แต่ความจริงก็คือไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ กวีทิ้งตัวนอนลงข้างมาลิน รับรู้ได้ว่าเธอนอนตะแคงหันหน้าไปอีกฟากฝั่งจึงค่อยๆวางแขนกอดร่างบางซุกหัวแนบแผ่นหลังน้องในสภาพน้ำตานองหน้า ยิ่งสัมผัสเธอเขายิ่งรู้สึกผิดจับใจสุดท้ายจึงปล่อยโฮออกมากับแผ่นหลังมาลินจนเจ้าตัวสะดุ้งตื่น <laughs> น้ำเสียงใหญ่ทุ้มที่ร้องไห้อยู่ด้านหลังทำให้หญิงสาวผวารีบพลิกตัวกลับมาปรากฏว่าเขากำลังสะอื้นอย่างรุนแรง พี่พี่เป็นอะไรคะ มาลินใจคอไม่ดีเพราะไม่เคยเห็นเขาร้องไห้หนักขนาดนี้มานานแล้ว ครั้งล่าสุดก็เห็นตอนที่เราทะเลาะกันเมื่อน้ำว้าอายุได้สามเดือน มาลินพยายามลุกขึ้นนั่งหากกวีกดตัวเธอไว้ด้วยการกอดแนบหัวเข้ากับตำแหน่งหน้าอกของเธอเหมือนลูกน้อยอ้อนมารดา ผ่านให้มาลินแทบหยุดหายใจยามรับรู้ได้ถึงความเศร้าโศกขั้นรุนแรงของกวี พี่เป็นอะไรคะคุยกับลินหน่อยสิ กวีส่ายหัวไม่พูดไม่จามิหนำซ้ำยังกระชับกอดมาลินแน่นปล่อยเสียงสะอื้นฝั่งชุดนอนของเธอจนเปียกชุ่ม ด้านมาลินไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะอีกฝ่ายไม่ยอมพูดจาสักคำจึงเลือกที่จะวางมือบนแผ่นหลังหนาตบให้จังหวะเบาๆราวกับจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะลินอยู่ตรงนี้ ความเจ็บปวดจากบันทึกเล่มนั้นกัดกินใจกวีทุกวินาที ความผิดของเขาที่ก่อขึ้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและมาลินก็เป็นคนรับความรุนแรงนั้นไปเต็มๆจะกอดลูกได้ยังไงให้ลูกรู้สึกปลอดภัย ในเมื่อตัวแม่เองยังรู้สึกหวาดระแวงจากก้นบึ้งของหัวใจตลอดเวลา ประโยคนี้ดังก้องอยู่ในหัวกวียามเรานอนกอดกันทว่าเมื่อตื่นขึ้นมากลางดึก มาลินมักจะนอนตะแคงหันไปอีกด้านแล้วเธอแทบไม่กอดลูกกอดเขาหรือแม้แต่จะกอดตัวเองสักครั้งเดียว ลินเล่าอะไรให้ฟังเอาไหม กวีเริ่มมีสติเมื่อได้ยินเสียงมาลินค่อยๆผละออกมาพยายามจดจ้องหญิงสาวฝ่าความมืด มาลินเขยื้อนตัวมาเปิดโคมไฟฝั่งตัวเอง และเมื่อเห็นหน้ากวีชัดเจนเธอยิ่งเป็นห่วงตัดสินใจล้มตัวลงนอนเคียงคู่เขาอีกครั้ง สองมือบางยื่นไปข้างหน้าเช็ดน้ำตาบนแก้มของชายหนุ่มส่งยิ้มบางๆปลอบใจเขาก่อนพาดแขนกอดร่างหนาซุกซบใบหน้าแนบหน้าอกแข็งแรง พี่จำวันนั้นได้ไหม วันที่ลูกคลอด กวีไม่พูดตอบเลือกที่จะพยักหน้าแทน มาลินกระชับกอดเขาแน่นในขณะที่อมยิ้มอยู่คนเดียวเงียบๆวันนั้นลินคลอดน้ำหวานแล้วสลบไป พอตื่นมาเขาก็เตรียมพาลินขึ้นไปหาลูก กวีจำวันนั้นได้ดี เพราะเขาเป็นห่วงเธอจนไม่สามารถทนนั่งเฉยได้จึงเดินมาดูด้วยความร้อนรนใจ แล้ววันนั้นที่ลินเห็นพี่เดินมา พี่รู้ไหมว่าลินดีใจมากเลยนะ กวีน้ำตาหยดรดลงบนผมของมาลินหญิงสาวยังคงยิ้มยามเล่าถึงอดีตในความทรงจำของเธอ แวบแรกลินรู้สึกอุ่นใจแทบจะลืมไปเลยว่าเราหย่ากันแล้ว กวีเงียบฟังมาลินเปิดเปลือยความในใจหากแขนข้างหนึ่งค่อยๆพาดกอดเอวคอดของน้องช้าๆแล้วที่พี่มางานครบรอบวันเกิดหนึ่งขวบของลูก ลินก็รู้สึกแบบเดียวกับที่โรงพยาบาล แม้จะไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายต้องการจะสื่อถึงเรื่องใด หากกวีก็ไม่ขัดจังหวะด้วยการเปิดปากถามปล่อยให้เธอเล่าต่อตามที่ใจปรารถนา ที่ลินจะบอกก็คือ ไม่สิจริงๆลินว่าพี่รู้อยู่แล้ว ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาลินไม่เคยไม่รักพี่เลย ยิ่งเธอบอกรักเขายิ่งแสลงใจ ก้อนแข็งๆตีรวนขึ้นมาจนแน่นหน้าอกฉับพลัน หากมาลินยังคงยิ้มหวานกับแผงอกแข็งแรงของชายหนุ่ม ลินรักพี่นะคะ วันแรกเคยรักยังไงมาถึงตอนนี้ลินก็ยังรักพี่อยู่เหมือนเดิม